2 โมงจะประชุมชุดสืบสวนคดีระเบิด 2 จุดที่สยามพารากอนค่ะ แล้วก็จะออกหมายจับนายดราก้อนผู้เชี่ยวชาญการผลิตระเบิดแสวงเครื่องด้วย จากการตรวจสอบลักษณะชิ้นส่วนของวัตถุระเบิดที่เก็บได้อย่างละเอียดนะคะพบว่ามีส่วนคล้ายกับเหตุการณ์ระเบิด 10 จุดทั่วกรุงเทพที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 31 ธันวาคม ตั้งแต่ปี 49 ถ้าคุณผู้ชมยังจำได้ ส่งท้ายปีเก่าปีนั้นมีระเบิดเกิดขึ้น 10 จุดทั่วกรุงเทพมหานครนะคะการประกอบในลักษณะนั้นผู้ประกอบระเบิดไม่จำเป็นต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญ เรื่องระเบิดก็สามารถทำได้ แต่ว่าต้องได้รับการฝึกฝนในเรื่องของการประกอบวัตถุระเบิดมาก่อนค่ะ ในขณะที่ชุดสอบสวนก็มีข้อมูลว่า1ใน2คนร้ายมีฉายาว่าดราก้อนนะคะภูมิลำเนาอยู่ที่สมุทรปราการนี่เอง มีความสนิทสนมกับนักการเมืองคนหนึ่งแล้วก็มีพฤติกรรมนิยมใช้ความรุนแรง สามารถประกอบระเบิดแสวงเครื่องได้ อยู่ในเครือข่ายของอดีตทหารพรานครูฝึกระเบิดที่ถูกจับกุมก่อนหน้านี้ในจังหวัดลพบุรีส่วนกระแสข่าวที่ออกมาว่าจับตัวคนร้ายได้ที่ภูเก็ตหรือว่าจังหวัดต่างๆเนี่ยนะคะ ตอนนี้ทางตำรวจยืนยันว่ายังคงไม่สามารถจับกลุ่มใครได้เลย มีเพียงแต่ผู้ต้องสงสัย แล้วก็เชิญตัวมาสอบสวนเพิ่มเติมเท่านั้นเอง โดยยังไม่ขอเปิดเผยรายละเอียดนะคะว่าเชิญตัวกลุ่มไหนมาบ้างในการเชิญมาสอบก็มีทั้งทหารแล้วก็ตำรวจร่วมกันทำงานนะคะ เพราะว่าบางครั้งต้องใช้อำนาจตามกฎหมายพิเศษของทหารในการเชิญตัว โดยอยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเป็นธรรมไม่กลั่นแกล้งใคร แล้วก็ไม่ได้กดดันให้ผู้ใต้บังคับบัญชาต้องจับให้ได้ภายใน 3 วัน 5 วันนี้ด้วยค่ะ
ขณะความคืบหน้าเรื่องของนายกฤษบุตรดีจีนนะครับที่ถูกควบคุมตัวภายใต้กฎอัยการศึกหลังไปเผยแพร่แถลงการของสำนักพระราชวังปลอมนะครับซึ่ง